เหรียญ10บาทโลหะสองสี วาระที่12ครบ80ปีกระทรวงพาณิชย์ กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วในซีรีส์รับซื้อเหรียญกษาปณ์10บาทนะครับโลหะสองสีวันนี้ผมมีอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่จะมาพูดคุยนะครับว่ามีหน้าตาของเหรียญเป็นลักษณะอย่างไรนั่นก็คือเหรียญครบ80ปีกระทรวงพาณิชย์นะครับ เป็นเหรียญ10บาทที่ระลึกโลหะสองสีในวาระที่12นะครับในบรรดา61วาระนะครับต่างๆ เหรียญนี้นะครับถ้าเรา พูดคุยกันนะครับก็จะพบว่าเป็น เหรียญที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด26มิลลิเมตรนะครับมีน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับมีการครบรอบวาระของเหรียญกษาปณ์นะครับในวันที่20สิงหาคมปีพุทธศักราช 2543 นะครับ วันที่ประกาศออกใช้ 6 กรกฎาคม 2543 ปีพุทธศักราชเดียวกัน มีจำนวนการผลิตของเหรียญทั้งสิ้น 3,1,040 เหรียญนะครับถือว่า เรียกว่าเยอะพอประมาณนะครับเยอะพอประมาณ ราคาหน้าเหรียญก็10บาทนั่นเองนะครับสามารถใช้จ่ายหมุนเวียนได้ตามปกติเรามาดูด้านหน้าของเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีครบ80ปีกระทรวงพาณิชย์กันเลยดีกว่าครับ ด้านหน้าของเหรียญกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9พินพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้ายนะครับหรือถ้าเรามองจากตัวเราไปที่หน้าเหรียญนะครับจะเป็นเบื้องขวาด้านขวานั่นเอง ทรงฉลองพระองค์สากลภายในวงขอบเหรียญด้านบนจะมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9ด้านล่างของเหรียญมีลายกนกนะครับสวยงามทีเดียวเลย นะครับนี่คือ ด้านหน้าของเหรียญนั่นเองเดี๋ยวผมขอพลิกกลับไปด้านหลังของเหรียญเพื่อไปชมรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พลิกกลับมานะครับพลิกกลับไปด้านหลังของเหรียญกษาปณ์นะครับ ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกระทรวงพาณิชย์บริเวณรอบเครื่องหมายราชการดังกล่าวจะมีข้อความ80ปี ภายในวงขอบเหรียญด้านบนจะมีข้อความว่า80ปีกระทรวงพาณิชย์20สิงหาคม 2543 นะครับเป็นตัวเลขภาษาไทยนะครับเป็นตัวเลขไทย ด้านล่างจะมีข้อความประเทศไทยและมีข้อความบอกชนิดราคานะครับเป็นเลขไทยคือ10บาท นั่นเองอันนี้คือด้านหลังของเหรียญกษาปณ์ กระทรวงพาณิชย์นะครับจัดเป็นกระทรวงหนึ่งของประเทศไทยนะครับของประเทศไทยที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการค้าการขาย ธุรกิจบริการทรัพย์สินทางปัญญาและราชการอื่นๆนะครับตามที่มีกฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์นะครับหรือส่วนราชการที่สังกัดกระทรวงพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์ตั้งอยู่ที่ถนนสนามบินน้ำนะครับตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี นะครับ เมื่อครั้ง แรกตั้งกระทรวงพาณิชย์นั้นนะครับไม่มี ที่ทำการของกระทรวงนะครับเสนาบดีจึง มักจะใช้บ้านของตนเองเป็นสถานที่ทำงานนะครับต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าให้มีกรม พระจันทบุรี นฤนาถนะครับดำรงตำแหน่งเป็นเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์พระองค์แรกนะครับจึงได้มีการสร้างอาคารที่ทำการอย่างถาวรนะครับบริเวณวัง3แห่ง นะครับ คือวังกรมหลวงอดิศรอุดมเดชวังกรมหลวงบดินทร์ไพศาลโสภณวังกรมหมื่น ทิวากรวงศ์ประวัตินะครับและใช้ทำการมาตลอดระยะเวลา ถึง70ปีนะครับครั้นสภาพบ้านเมืองมีการเจริญเติบโตขึ้นมีการขยาย นะครับเศรษฐกิจมากขึ้นรัฐบาลจึงเริ่มมีนโยบายขยับขยายหน่วยงานราชการออกไปยังชานเมืองมากขึ้นเพื่อลดปัญหาความแออัดนะครับของตัวเมืองภายในเขตเกาะรัตนโกสินทร์ คณะรัฐมนตรีได้มีมตินะครับเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2532 อนุมัติให้กระทรวงพาณิชย์ใช้ที่ดินราชพัสดุจำนวนเนื้อที่ 48 ไร่บริเวณตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี สำหรับการก่อสร้างอาคารพาณิชย์ที่ทำการกระทรวงพาณิชย์นะครับไม่ใช่อาคารพาณิชย์ก่อสร้างอาคารที่ทำการกระทรวงพาณิชย์แห่งใหม่นะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของกระทรวงพาณิชย์ณปัจจุบันด้วยเช่นกัน นั่นเองนะครับ อันนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับนะครับ กระทรวงพาณิชย์นะเป็นที่ระลึก ในซีรีส์เหรียญกระสาบโลหะ10 บาทโลหะ2สีนั้นนะครับถ้าใคร เคยฟังจากที่ผมเคยพูดคุยนะครับแต่ละเหรียญกระสาบจะมีเรื่องราวความเป็นมาและเรื่องราวที่ระลึกในวโรกาสต่างๆนะครับ ที่ผ่านมานะที่จะมาประจบพบเจอกัน นะครับเพราะฉะนั้น จึงกล่าวได้ว่า เหรียญแต่ละเหรียญล้วนมีเรื่องราวความเป็นมาแล้วก็สิ่งที่มีค่านั่นเองเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็ลองฟังดูแล้วก็ลองเก็บสะสมดูเป็นหนึ่งใน collection ของเหรียญซีรีส์ ที่ระลึกที่น่าเก็บสะสมนะครับเพราะเนื่องจากราคาไม่แพง เรามาดูการรับซื้อกันดีกว่านะครับรับซื้อเหรียญ10บาทนะครับ โลหะ2สีวาระที่12นะครับ100เหรียญขึ้นไปราคา 4,000 บาท100เหรียญขึ้นไป100เหรียญราคา 4,000 บาทนะครับรับ100เหรียญขึ้นไปนั่นเองนะครับตกเหรียญละ40บาท นะครับ การรับซื้อของเหรียญกษาปณ์ต่างๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับความหาง่ายแล้วก็ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเหรียญด้วยเช่นกันนะครับเนื่องจากว่าเหรียญในซีรีส์ เหรียญ10บาทโลหะสองสีนั้นนะครับไม่ได้หายากอะไรมากนะครับมันมีบางเหรียญเท่านั้นแหละที่หายากและเป็น ที่ต้องการนะครับแต่เหรียญที่ ผมให้ดูเนี่ยเป็นเหรียญที่ยังพอหากันได้นะครับจึงกล่าวว่า ราคาไม่ได้แพงดังที่เราคิดนักนั่นเอง นะครับก็ลองดูนะครับลองดูนะ